ขอบคุณมากครับ
น้องเล่นกับพี่ไหมพี่ให้ปืน
ประจำที่ประจำที่ ไม่ต้องชวนไม่ต้องชวน
เฮ้ยไม่ต้องชวนเหรอถ้าไม่ชวนพี่ยิงนะ
ประจำที่
ยิงมันอย่างเดียว
เฮ้ยจะเอาเหรอ
มาเลย
ไอเด็กนี่นี่มันเอาเว้ย
ผมไม่กลัวพี่หรอก มาดิผมคนเดียว ไม่กี่คนเอง
ไปดูมันหน่อยดิ
ผมไม่กลัวพี่หรอกมันอยู่ไหนวะพี่
ไอ้เหี้ย โอ้โหจังวะ
เฮ้ยพี่ผมไปหนัก
มีระเบิดเว้ย
ประตูได้ไหม
พี่มีระเบิดนะพี่ปาระเบิดเข้าไป
มันอยู่ไหนวะพี่มัน
ไปเล่นเลย
ก่อนเลยนะ พี่มีระเบิด
มันอยู่ไหนวะพี่โพส
เข้า
นะน้อง
เหรอ
มาเลยมาเลยกลัวเหรอ
ไม่กลัวระเบิดพี่เหรอ น้องไม่กลัวระเบิดพี่เหรอ
แตก
นี่ไงเหมือนมันไม่กลัวจริงๆอ่ะ
กลัวไหมวะ
อ้าว
โพสโพสอยู่โพสดิ
พี่เข้ามาเลย
ท้าทายอำนาจมืด
โอ้ผมกลัวพี่เหรอ
น้องต้องกลัวพี่หน่อยดิ
เดี๋ยวน้องรอพี่แป๊บนึง
เข้ามาดิ มีกี่คนพี่
ร้อยคน
มาเลยถ้าเข้า
ไหนพี่ดิมไหนไหนไหนแป๊บนึงเก็บเยียด
ผมสู้ทั้งชีวิต
มันอยู่ไหนพี่ อีมีอีกมีอีกมีอีก
<laughs>
ไอ้เหี้ยไก่
ขำว่า
ไก่น้อยไร้เดียงสา
เพิ่งเคยผจญภัยในโลกใหญ่
พี่ดิมไปเก็บยาดิพี่นะยาพี่